แต่ไปซื้อมาแท้น่ะสามสามหมื่นสาม
เออ
มันเป็นงัวหยังอะเพิ่น
อันนี้มันเป็นงัวธรรมดาว่าท้องมันเอเล่เนี่ยจะเอามาเลี้ยงซื่อๆงัวมันหนังแดงว่าไงบ่แม่นงัวแบบยี่ห้อนะ
เออเออเออ บ่แม่นงัวเขาน่ะเขาเจ้า
คันยี่ห้อมันจะเป็นเรื่องกัน
โอ้
หูดำหีดำ
เออเออเอออันนี้มันออกหีแดงเนาะ
เออมันออกเนื้อแดงอันนี้
เนื้อแดงแดง
ทองบ่
นี่ก็สามหมื่นกว่าพุ่นบ่ติสามหมื่น
โอ้ยสามหมื่นปลายได้ซื้อมานี่
โอ้ แต่มันเป็นเนื้อย่านๆเนาะ
เออมันเป็นหนังทองง่ายๆโพนใหญ่ๆก็เลยซื้อ
เป็นเป็นแต่ใหญ่เป็นแต่ใหญ่อยู่
ซื้อมาถิ่มไว้ว่าสั่นย้ายว่า
ไว้มันก็เขาเลี้ยงอยู่ได้งัวน่ะ
เออ
มันปีบ่อายุมัน
ฮะ
อายุได้ปีบ่
วันนั้นได้ถึงเลยเนาะ
อาบุ
มันถึงวันเดียวสั่น
บ่
ย่างแท้ก็สิบเดือน
เนาะ สิบเดือนก็สามหมื่นล่ะ
ซื้อๆเนี่ยหกหมื่นล่ะ
แม่นี่เขาให้หกหมื่น
เออบ้าบ่ขายเลยเจ้าขายบ่นะ
ให้บ่ โอ้เขาให้
เออ
คันเขาคันเขาขายก็ขายได้อยู่แต่หาบ่ขายเขาบ่บ่
เออบ้าบ่ขายบ้าบ่เอาราคาเลย
บ่เอาหกหมื่นนี่บ่ขายบ่ง่ายโลด
เออเพราะว่ามันสี่ห้าเดือนแล้วนี่
เออ สูงกว่าตัวนั้นได้แม่นบ่
เออว่ามันคนละ มันคนละช่วงเนาะ
เออ
อันนี้มันเป็นบามัน
ประมาณ
ซื้อแม่มันน้ำมีส้ม ซื้อแม่มันมาแปดหมื่นเอ็ด กับลูกเถอะ
เขาหันหันพ่อค้าให้หกหมื่นมันก็สิเป็นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นกว่าพุ่นเด้
เออ
แต่ว่าเราเอาไว้เลี้ยงบ่ขายมันบ่
บ่เออเสียวลูกมัน
เลี้ยงเอาลูก
พอมาแม่มันคุ้นซะเหลือเกินซะเนาะ
อืมแม่นให้ลูกดี
เออลูกเถอะ สัตว์สี่โต ลูกแม่ตัวเดียวนี่สมโตซ้ำนี่
อ่า อ่าอ่าอ่า สมบักได้พอมันนี่บักนี่
สมเดี๋ยวนี้บ่
อ่า
สมเคยังบุนี่เอฟเคยังบุนี่
เอฟเค
สมดีอยู่
อ่า โอ้ยเมียงามปานนี้ก็ต้องใส่พอดีๆเนาะ
เออ
งัวนี่ฮอดสองปีไป
เออสองปีกว่า
ประมาณเนาะสองปี
เออบ่แม่นประมาณจำได้พร้อม
บ่
เออ
โอ้โหงัวเฮางัวคอกเนาะ
เออ สองปีไปแล้ว
สมได้เจ็ดเดือนแล้ว
สมได้สี่ห้าเดือนละ
สิห้าเดือน
นั่นน่ะนมมันห้าวนมมันกินเลย
แล้วอีก ออกพรรษาเนี่ยก็ออกลูกเนาะออกพรรษาหลังพรรษานี่
เออมันเป็นประมาณ นี่ก็ได้
เงินแม่นี่
เออ
โอ้งัวสามหมื่นแม่
เอามันจ่อย
แต่เดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้วเนาะเดี๋ยวเนาะ
โอ้ยไปเมื่อนั้นผัวกับเมียมาข่อยไปห้องสี่หมื่น ข่อยว่าข่อยจะขายเนาะ
อ่า
ตอนลูกว่าท่านเอาน่ะ
นี่นี่บ่
เออ ยายละว่าโอ้ยบ่ถ้าเบิ่งลูกมันก็มันใหญ่ว่าแต่ถ้าเบิ่งขันม่านขายกับขานม่านเผลๆว่าซั่นเขาห้องสี่หมื่นเขาละหันเขามาถามยายยายละว่าโอ้ยบ่ขายว่าซั่นโอ้ย
บ่ บ่ขาย ราคาเป็นจริงมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
เออเฮาเฮาแบบว่าเฮาตีตามตลาด
คันแม่เฮาตีไปตามมันน่ะมันก็สิประมาณบ่ฮอดหกหมื่นดอก
หากว่าเนาะ
เออหาเกือบหกหมื่นนี่แหละ
เออ
เพราะว่ามันสีมันบ่ให้
ถ้าเป็นสีแดงล่ะมันหลักแค่แสน
ว้าย สีเหลืองก็มันสูงมาใหญ่ปานนี้นั่น
เป็นแสนเด้เนาะ
แต่สีมันน่ะสองหมื่นเนาะ
ยอมเอาเพียงแล้วห้องก็ได้
สีแต่สีนี่สองหมื่นดิ
<laughs> บ่
อ่า
โอ้บวกสีโลดราคาสีนี่สอง
บวกสีรถว่าต้องอ่านว่าแม่ก็ปลาก็ปั้นขอแต่ว่าสีเข้ม
เอองัวนี่ราคาตัวมันน่ะราคาสองบวกสีอีกสองเป็นสี่จังซี่เนาะ
เออ เออเออ
โอ้สีนี่เพิ่มสอง
ไปเบิ่งอยู่ตลาดเลยข้าจะหูจักพ่อก็เงาเงานี่
บวกสีใส่เลยราคาสี
บวกสีใส่รถห้องโอ้ย
เออ บวกสีบวกทอง
อ่า
ทองเขาก็บวกสองเด้สองหมื่น
อ่า
สีก็สองหมื่น
สีนี่แหละสำคัญที่สุดเลยใหญ่ปานใดก็พอเบิ่งอยู่ตัวแม่ละเจ็ดพันกับลูกแม่ละเจ็ดหมื่นกับลูกก็เลยใหญ่แต่ว่าสีขาว
บ่ สี ไงหันสีบ่ได้ สีขาว
สีขาวสีจำปาไปจังซั่น
โอ้
อืม
นี่ก็เอาสีแดงมาใส่มันออกอยู่นี่
เออมันหัวมันหัวมันสีกับไรอยู่แล้วนะ
อ่าอ่าอ่าออกออกแน่นอนแล้ว
นี่ละหัวมันสีออกสีหัวสีหลัง
อืม
นี่ละสม
แต่ตอนไปซื้อมาน่ะสามหมื่นกว่าบาทเด้โอ้
สามหมื่นก็มาเอาคารถให้เขา
ยเนาะ อืม
อืม
มันซื้อช่วงงัวถือกับงัวจอยเนาะ
มองว่าจอยเบิ่งว่าถือ
ช่วงนั้นยังบ่ถือบ่ราคาขึ้นแล้ว
ราคาแพงอยู่แต่ว่ามันจอย
โอ้มันหันจอยบาดนี้มันตึมมันเต็มแล้วเนาะ
มากับมาฉีดยาเข่าคาพยาธิได้ไหมได้จับเพราะเดือนเนาะเพราะ
อืม
สองอาทิตย์
สัตว์ขึ้น
หัวอาหารบ่กิน
ไหวบ่มัน บ่ห้ามกินบ่
ห้ามกับบ่กินนะมาที่แรกนั่น
อืม
โอ้ยสบายมึงจอยเนาะว่ะ
โอ้ยงัวงามอยู่งัวมันใหญ่อยู่เลย
มาบ้านนี่มายั่วให้กินหัวอาหารกินห้ำเข้าบ้านนี่มาใส่บ้านนี่ว้าย
อืม
ตึมขึ้นข้าวเดียว
อืม
อืม
โอ้
พอห้องโบสออกโบส ไว้กันบ่ดอกมันก็บ่ราคามันก็บ่ธรรมดาแล้วงัวทำ
เนาะ
ก็ห้องก็หลาย แต่นี่มันก็ลงอยู่น้ำดอกนี่แหละ
มันอยากดังอย่างน้อยเนาะท้องท้องท้องเด้ท้องเด้ดังท้องมีผลบ่
พอมันดังพร้อม เออพอมันก็ดังพร้อม
บ่
เออกลัวมันสิดัง ตัวน้องมันนี่ได้สี่เดือนกูว่ามาขายมาขายสามหมื่นหกเนาะ
อืม
ไปห้องสี่หมื่นเอาเดือนละหมื่นว่ะ
สี่เดือนน่ะ
เออ
<laughs>
มันมันต่ออะไรก็เลยให้มัน
อืม
สามหมื่นหกมันว่าสี่เดือนขายตัวแม่ย้ายให้ก็สั่น
ว้ายขายแล้วเนาะ
ให้ยังบอกแม่มันห้องอยู่สองอาทิตย์
งัวมันยัง
นมไข่
นมนมมันตึงนมมันตึง
ย่างก็บ่ได้
พอขายก็บ่ได้เนาะราคามันได้แล้ว
อืม ราคามันบ่ค่อยขายถือตัวสี่เดือนเนาะ
อือ
สามหมื่นสามหมื่นห้าสามหมื่นหกล่ะ
เดือนเดือนละหมื่นกว่าแล้วนะ
<laughs> ขายตัวว่า
<laughs> ก็ลิ
บ่เคยได้เพิ่นว่าปานบ่เคยได้เงินมาสั่นว้าวบ่เคยได้จังได๋ซะดอก
มันมันให้แม่ตัวเดียวนี่บ่
ให้แม่ตัวเดียวนี่สมโตซ้ำนี่
โอ้ผู้เดียวเฮ็ดแนวเนาะไว้เฮ็ดแนว
ก็เลยเอาไว้ถ้ามันแทนแม่มันน่ะนะหามันเป็นแม่มันก็บ่ได้ขายใหญ่ขายสีเด้
อ่า บ่
คือว่าลาดนี่แต่ว่ามันหาทรงลูก
นั่นล่ะตัวใดตัวใดมันให้ลูกดีมันมันแม่ขี้หลายๆให้ดีเด้
เออ มันทรงลูก
อ่า
เพราะท่านข่อยก็บ่กล้าซื้อแล้วเนาะแปดหมื่นกว่า ลูกว่าสันว่ามันเปียงเผิงเฮ้
อืม
ตูหลูอยู่ขึ้นขึ้นหนูบ่ท่านได้ออกจากนมนี่ล่ะ
บ่
คือหนูพุกนี่
<laughs>
<laughs> ลูกมันน่ะหวายซื้อว่าพิจมันว่าบ่ขายซื่อ
อืม ยอมบ่ได้เบิ่งหางมัน
ยอมได้ก็ออกคือเก่า
โอ้มันออกเอาธรรมชาติมันเนาะ
เออเอานี่เอาเพราะว่าเขาบ่ขายอยู่แล้วว่าจะเอาเบิ่งเอาลูกมัน
อืมเขาเอาเฮ็ดแนวมัน บางที่บางที่มันแม่แม่หางดอกลูกออกมาบ่ดอกก็มีดิ
อันอันซุ้มมันบ่ดอกเด้
มันบ่
ซุ้มสม ซุ้มมันเถิกบ่ดอกจักโต
บ่
นี่เด้อบักเขือเด้อ
เออเอออยู่อันอยู่เฮือนคือกันเด้แม่มันหางดอกลูกออกมาบ่ดอกจักตัว
เออ
แต่มันหันดอกข้างในในมันบ่มันดอกขาวแบบนี้
ดอกโอมอนนั่นน่ะเขาว่าน่ะมันอยู่ในในบ่เลียวหาบ่ชัด
เออเออเออ เออมันอยู่ข้างในน
เออั่
นล่ะแบบนั้นล่ะ
หางดอกโอมอนนั่นน่ะ
มีตัวหนึ่งอยู่หั่นล่ะ
จังว่าลันได้หรอว่าเอาไว้เอาลูกบ้านมันจะยามันพอว่าขายพอดีจุ่มนั่นตกไรบางแล้วมันตกอยู่สองแสนกว่า
ที่ได้มาน่ะ ลงทุนแปดหมื่น
แปดหมื่นเอ็ด
มาเลี้ยงจักปีมัน
ไม่ปีแล้วลูกจะลูกสี่ปีห้าปีเนาะ
นี่สองแสนกว่า
เออได้สองแสนเจ้าชุ่มขายไปเหลือแม่นี่บาทนี่
<laughs> อืม
เออ
โอ้ย อันถือ
มันคุ้นน่ะนะ
อันถือตัวมันคูณเนาะ
เออ
อันถือตัวมันคูณมันได้เด้งัว
มันคุ้นว่าดูรอบปีสามหมื่นขึ้นรถ
เออ
คันได้รอบปีสามหมื่นขึ้นรถเนี่ย
ตลอด
แล้วก็บ่ได้หัวซ่าว่าสิฉีดยาฆ่าพยาธิพยาธิหยังแม่มันน่ะ
บ่ได้บ่เกี่ยวกับยาเลย
บ่เพราะว่ามันมันบ่บ่เป็นพยาธิลูกมันน่ะ
มันมันมีภูมิต้านทานของมันเนาะ
ขี่นั่นนี่ขี่ปอกมาจับขึ้นมาสิบ่ติดหอนมือ
โอ้
งัวมันมันมันให้ลูกสมบูรณ์แบบนั้นล่ะ
จะได้คือขายแม่มัน
มันเถา
โอ้มันมันหลายลูกแล้ว
มันหาลูกล่ะ
โอ้
มันเอาก็เลยยับออก
ออกไปซะก่อนซ้ำยาฆ่ามันสิลงเนาะ
เออ จังไรมันก็บ่ได้นะ
<laughs> แม่นแล้วเอาลูกมันไว้
เออก็จังเอาแท่นไว้มันเขา
ใครอยู่มันยังได้แนวมันอยู่
เออโอ้ยแนวก็มาแนวมาสมโตซ้ำจังได้
บ่
เออสมโตได้เนี่ยคันมันสมซุ่มน่ะโอ้ยคน
เนาะ
คักบัดซุ่มน่ะ
อันที่ที่เฮาสมนี่เฮาสมหยังเทียมบ่
สมโตนี่สมตะกอนซุ่มน่ะเทียมบัด
บ่อันที่สมงัวตัวเดียวอยู่อยู่ไหม
โอ้สวยก็สมเทียมเลยเนาะ
โอ้เน้นมันก็ได้สมเทียมได้อยู่นั่นเด้
เออ เคเอฟเคอย่างละของหมออัดมันจัดมาให้เอายางอันนั้นเลยเด้อ
สีมัน อืม สีมันดีเนาะสีมันไหม
เออสีมันสีเขาสีนี่แหละสีเขาหากันน่ะ
บ่
สีมะขามสุกนี่
โอ้
แดงมะขามสุกนี่บ่แม่นแดงเหลืองเด้
โอ้ต้องแดงออกดำๆนิดหน่อยเนาะ
เออ
มีตัวอยู่เฮือนเขาก็มาเขามาเวียนเอาอยู่ เต็ด
มันต้องแดงแบบนี้แล้วก็เข้าเข้าดำนะเห็นเข้าคูบดำ
เออเออเออ เออกับกับ
เล็บขาดำตาดำหูดำหีดำ
เออเออ
เออเครื่องของมันได้บ่อยู่พิษแต่หางนี่ว่าท้องไล่
หางมันอยาก ลองลองไล่ไล่ซ้ำมันก็บ่เป็นปัญหานะ
ไล่บ่เป็นหยังแต่หางนี่
เนาะ
เออ
หางอยากสำคัญนำหาง แต่ว่าขาได้สีสีได้คอขา
เออ
แดงบักขามใหม่ว่าติ
ดังมะขามสุก
ขามสุก
เออมันสีสีเก็บของผู้ใหญ่บ้านก็ยังไม่ได้แดงปานนี้เด้
บ่บ่บ่สีบ่ปานนี้เบิ่งแล้ว
เออคันสีแดงจังสีของผู้ใหญ่บ้านแห้งสีจัง
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
เออ
แสนขึ้นพู้นแหล้ว
จังว่าเลย เอา ใครมาถามเขาก็รู้ใจน่ะบักมาส่งว่าน่ะก็มารู้ใจ
เออ บ่
เพิ่นก็บ่ว่าราคาให้ฟังเขาฟังจักเสียเบ้าให้ข่อยฟังแหน่ข่อยบ่ซื้อดอก
บ่ <laughs>
ข่อยฟังแหน่ข่อยบ่ซื้อดอก โอ้ยจักสิเว้าหยังเนาะแนวเฮาก็บ่ว่าบ่ขายแล้วก็จักบ่เว้า
อ่า
บักตอนมื้อได้ลูกบักซักก็ลงคลิปคือกัน
โอ้
เออ
<laughs>
ลูกมันป๊าบใหญ่บักนะแต่มันเป็นลูกเถิก
ลูกใหญ่บ่ บ่
สีนี่ล่ะ
อืม
เขาเปิดคือแม่นั่นล่ะเขาคือแม่แดง
โอ้แม่นั่นแม่แดงใหญ่นั่น
อ่า คือแม่ใหญ่น่ะเขาที่สวยๆขึ้นน่ะ
อืม
เป็นแสนกว่าเลยเดี๋ยวนี้ โอ้อ่ามึงเอ้ยว่ะ เอาไปตามไปตาม ตามยุคมันขึ้นไปเรื่อยๆนะ
คิดว่าสิลงบ่งัวปีนี้
ลงคือเก่ามันล่ะ
บ่ฮอดยามมันลงก็ลงบ่
เออ แต่ว่า
มันขึ้นด้วยเหตุหยังซั่นคุมื้อนี้
แต่ฮะ
มันขึ้นด้วยสาเหตุหยัง
มันส่งออกไร
โอ
พ้วกอัน นี่
พ่อค้าอันที่เขาส่งออกต่างประเทศได้
เออเขาส่งออกได้แล้วก็งวดเถอะเป็นราคายังบอกเขาขุน
โอ้ แต่ว่าโอกาสสิให้ลงคือเก่าน่ะบ่ลงดอก
เออให้บ่ลงหลายก็บ่ลง
บ่อาจสิแบบตัวละ สามหมื่น บักใหญ่น่ะบ่เป็นดอก
บ่บ่
อ้อ
แต่ว่าพื้นมันขึ้นลิบเดียวอีหลีนี่มันก็สิค่อยอ่อนลงมาทางประจันเมืองนี่มันก็สิเศร้านะ
เออ เออแต่ว่าหันสิบ่ลงคือเก่า
ว่าสิบ่ลงถึงขนาด
เออ
คมละ สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเลยครับมันเป็นตานั่นนะ
เนาะ ตัวใหญ่ ขายอยู่บ่งัวนั่นน่ะนี่ขายอยู่บ่นี่ ฮะ
บ่ได้ขายไง
แน่
เอาอันโทรเบอร์
คือเห็นลงเฟซลงไลน์อยู่ตัวใดซั่น
เบอร์โทรศัพท์มาให้เพิ่นดู
<laughs> มีเบอร์อยู่บ่เบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์
มีอยู่
เบอร์ใดล่ะ
ศูนย์แปดสาม
มาเว้าใกล้ๆกล้องนี่ <laughs> จะได้ยิน เบอร์
เราอยู่ใกล้ๆใกล้ๆ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
กล้อง
แปดสามแปด
แปดสามแปด
แปดเจ็ดสองหนึ่ง
แปดเจ็ดสองหนึ่งอยู่อยู่บ้านหยัง
เออ บ้านโนนสูง
พิกัดบ้านโนนสูงตำบล
ประโคนครับ
อำเภอ
ประโคนด้วยกัน
จังหวัด
สกลนครครับ
อันผู้ใดต้องการโทรมาหาเลยแม่นบ่เออมาต้องการมาเลยแม่นบ่
แมนครับ ครับ
ไอ้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีงัวงามเด้มาเบิ่งเอาเด้อ เบอร์โทรก็ลงมาให้แล้ว สนใจมาเลย มืออื่นสอดมาโหลดเด้อผู้อื่นเอาก่อนเด้ ขนาดมา
มันจะได้ลูก ถ้ามันได้ลูกกับไปก็อีกอย่างละ
เออ
แม่นั่น แม่นั่นก็ได้
อันแม่ลูกอันออกลูกก็เป็นราคาใหม่เนาะ
เออถ้ามันเป็นตัวแม่แห้งจังแล้วเว้ย
เออ
เดี๋ยวนี้เรามึงจะลูกเท่านั้น